เข้มข้นมากค่ะ ดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วนัชพรโภครัตน์ศิรินะคะ ชื่อเล่นชื่อติ๊กนะคะ เปิดออฟฟิศสำหรับคุมงานก่อสร้างที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็มีทำอสังหาเล็กๆน้อยๆของตัวเองด้วย ก็คือซื้อคอนโดมือสองมา renovate นะคะ แล้วก็ขายต่อหรือว่าเอามาปล่อยเช่าต่อ เดิมเนี่ยเราทำแนวทางนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นพวกโครงการเล็กๆอยู่นะคะ เราก็อยากจะเติบโตแล้วก็ลองทำพวกโปรเจกต์ที่มันใหญ่ขึ้นขึ้นไปนะคะ ซึ่งพวกนี้มันเรื่องการเงินเนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นเลยสนใจมาเรียน ก็รู้สึกว่าตอนแรกเราเคยคิดว่าเออเราก็น่าจะ Excel ได้พอตัว แต่ว่าพอมาเรียนแล้วก็รู้ว่าเออมันมีอะไรที่เราไม่รู้อีกค่อนข้างเยอะ ส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เรียนเรื่อง Cashflow กับ Feasibility นะคะ เนื้อหาที่อาจารย์สอนละเอียดนะคะ แล้วก็เข้มข้นดีนะคะ เข้มข้นมากค่ะ ดีมากเลยค่ะ แนะนำเพื่อนๆมาเรียนนะคะ